บทสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรเอวมเมสุตังเอกังสมัยยังพระควาภารณสียังวิหารติอิสิปะตะเนมิคธทาเยตาตะโคพะควาปัญจวคิเยพิกขูอามันเตสิทเวเมพิกเวอันตา ปปพชิเตนะนะเสวิตาพโยจายังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยโคหีโนคโมโพตุจานิโกอนาริโยอนาตสันหิโตโยจายังอัตากิลมัทานุโยโคทุโคอนาริโยอนาตสันหิโตเอเตเตพิกเวอุโพอันเตอนุปคัมมามาจิมาปฏิปทาตถาคตในอภิสัมพุทธา จักขูกรณียานักรณีอุปสมัยอภินญายาสัมโพธายานิพานายาสังวัตติกตมาจัสาภิกขเวมาจิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขูกรณียานักรณีอุปสมัยอภินญายาสัมโพธายานิพานายาสังวัตติอายเมวะอริโย อัตถังคิโกมัคโคไสยะทีทางสัมมาทิติสัมมาสังกปะสัมมาวาจาสัมมากัมมนโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโคสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคตเณรอภิสัมพุทธาจากุกรณียากรณีอุปสมายอภิญญายสัมโพธายนิพานายสังวัตติ อีทงโคปนภีเขเวทุขังอริยสัจจชาติปิทุขาชราปิทุขามารณมปิทุกขังโสกปริเทวทุขโทมนาสุปายาสปิทุขาอปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโคยัมปิดชังนลพัติตตามปิทุกขังสังกิเตนปัญจุปาทานขันธาทุกขาอีทังโคปนภีกขเวทุกขสมุทโย อริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคสหคตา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 พินันทิเนียไสยติทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอยทางโคปนาภีกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจโยตัสาเยวตัณหายอเสสวิราคนิโรโธ จาโคปตินิสโคมุติอนาลโยอิทังโคปนาพิคเวทุกนิโรธคามินีปฏิปัาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอาจทังคิโกะมาโคสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปโปสัมมาวาจาสัมมากรรมโตสัมมาอาชโวสัมมา วายโมสัมมาสติสัมมาสมาอิทังทุขังอริยสัจจันติเมพีคขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุขังอริยสัจจัง ปรินญาติเมพิกเวภูเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมพิกเวภูเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปา ที่อีทังถูกกสมุทโยอริยศาสตร์จันติเมีภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังถูกกสมุทโยอริยศสตร์จังปหาตาพันติเมีภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักุง อุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปณิทังทุกัสมุทโยอริยสัจจังปะหีนันติเมภิกขเวปุเพอนันสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธ อริยศสตร์จันติเมพิกเวภูเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาธิยาังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขปนิทังทุกขนิโรธออริยศสตร์จังศาสิกาตับพันติเมพิกเวภูเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาธิยาังอุทปาธิปัญญา อุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเมีภิกขเวปุเพออนิอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรทคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมีภิกขเว ปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทางทูกนิโรธคามินนปฏิปทาอริยสัจจังพาเวตาพันปิเมภีคขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้ง อุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปณนิทังถูกกานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจพาวิตันติเมพีกขเวปูเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวกีวันจะเมียพีคเวยเมสุจตูสุอริยศาสเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถ an าภูตังยาณทาสนังนสุวิสุทังอโหสิเนวตาวาหังพีคะพิกะเวสเทวเกโลเกสมารเก,กสพระมเกสาสมาณพรหมณียาปชายสาสะเทวมนุษยานุตรัง สัมมาสัมโพธิงภิสัมพุท,พทธโธปัจจันญาสิงยตงโตจขโเมพิกเเวิเมสุจตุสุอริยสัสเจสุเอวันปิปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังยานทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอทาหังพิกเเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรามเกสัสมนาณพรามณียาประชายาสเทวมนุสายะ อนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทธโธปัจจัญญาสิงญาน,านันจะปนาเมทัสนังอุทปาทิอกุปาเมวิโมติอายมันติมาชาตินาติธานิปุณะภวติอิธมวโจรภควาอัตตมานาปันจวาคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมาสมินจะปนวัยกากรณสมิง พัญยมาเนอายสมโตโกณทันยาสวิรชังวีตมลังธรรมจากคุงอุทปาทิยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัตติเตจพระขวตาธรรมจากเกภูมมาเทวาสัตถมนุสาเวสุงเอตัมพระขวตาภารานสิยังอิสิปตเนีมิคทายอนุตรังธรรมจากกัง ปวัตติตังอปวติวัตติยังสมามเณนาวาพรมนเณนาวาเทเวนาวามาเรนาวาพระมุนาวาเกนจิวาโลกัสสมินติภูม,มานังเทวานัง สัทธังสุตตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัตธมโนสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตตวาตาวติงสาเทวาสัตธมโนสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตตวายามาเทวาสัตธมโนสาเวสุงยามานังเทวานัง สัตถังสุตตวาดุสิตาเทวาสัตถมโนสาเวสุงดุสิตานังเทวานังสัตถังสุตตวานิมมะนิมมานรติเทวาสัตถมโนสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัตถังสุตตวาปารานิมมิตวสวัตตีเทวาสัตถมโนสาเวสุงปารานิมมิตวสวัตตี นังเทวานังสัตทังสุตวาพระมกายิกาเทวาสัตถมโนสาเวสุงเอตัมภควตตาภารานสิยังอิสิปัตเนียมิทาเยะอนุตรังธรรม,มจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสม,มเนนวาพรมเนนวาเทเวนวา มาเรนวาพระมุนาวาเกนจิวาโลกัสมินติอิติหเตนะคันเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพระมโลกาสาโทอาภูคัจิอายัญจะทัสสะสสีโลกาธาตุสังกรมปิสัมปกรมปิสัมปเวทิอาปมาโน จะออราโรโอาโซโลเกปาตุระโหสิอติกรรมเมวเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภะกวาอุทานังอุทาเนีสิัญญาสิวัตโพกนทันโยัญญาสิวัตโพโกนทันโยติอิติอิทังอายะสมะตโกนทัญญาสัญญากนทันโยตะเววนามัง อโหสิติพุทธานุสติอิติปิโสภควาอารหังสมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปนโนสุขะโตโลกวิทู อนุตโรปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุษย์หนังพุทโภพควาติธรรมานุสติสวาขาตภพระควตาธโมสันทิตโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนัยโกปัจจตังเวทิตาโพวินยุหีติสังขานุสติสุปฏิปโนพระควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสาพุลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณนิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ พระคาถาชิน,นบัญชรสมเด็จพระพุทธจาจย์โตพรหม,มลังศีชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจะตุสัจจาสะพังตักสังเยปิวิสุงเยปิวิงสุนราสภาตันหังกร,ราทะโยพุทธา อัตถวีสตินายกาสัพเพปติติตาไมาหังมัทธเกเตม,มุนิสาราศีเสปติติโตไมาหังพุทโธธรรมโมทวิโรจเนสังโฆปติติโตไมาหังอุเรสัพะคุณาการโรหะทะเยเมอนุรดโทสารีปุตโตจะัทะขิเนโกนทันโย ปิติภาคัสมิงโมกคลาโนจะวามะเกทักขิเนสวะเนไมหังอาสูงอานันทะราหุลากัสโปจมะมหานาโมอุพาสูงวามะตะอุพาสุงวามะโสตะเกเกสะโตปิติภาคัสมิงสุริโยว,วะปะพังการโรนิสินโยนิสินโนสิริสัมปันโน โสพิโตมุนิปุงขวโวกุมารก,กัสโปเทโรมะเหสีจิตตะวาทโกโสไมหังวะทะเนนิจังปฏิทาสิคุณากาโรโรปุนโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทศีวลีเทราปัญจะอิเมชาตานะลาเตติละกะติละกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตาวนโนชิตาวันโตชิตนตชนโนรสาชะลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักกิเนเมตตะสุตะกัง ทะชักขังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมระปริตตันจะอาตานาติจติอาตานาติยะสุตตะกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานานาวระสังยุตตาสัตตปาการลังกตา วาตาปิตาที่สัญชาตาพาหิรัตชัตตุปัฏทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวัสโตาเมสกจเจนะสัทาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชระมัชจมหิวิหรันตังมหีะเลสัทาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุสขุตโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังคานุภาเวนะชิตันตรยโยสัตธรรมานุภาวะปะสัตธรรมานุภาวะปาลิตโตจารามิชินะปัญชเรติ บทสวดพาหุงมาหากาพาหุงสหัสสมะพินิมิตาสาวุธันตังครีเมขลังอุทิตโคระเสนมารังทานาทิธรรมวิทินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกามพิยุตชิตตสะพระรัติิงโครัมปนาระวกรรมขมทัทธยาขังขันตีสุทันตวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงขชวรังอติมัตตภูตัง ท้าวคิจักกมสันนิวสุทารุณันตังเมตตมู้เสกวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยังมังคลานีอุกิตาขะขมติหัตสุทารุณันตังทาวันติโยชนะปะทถังคุลิมาละวันตังอิทีพิสังขตมโนชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานีกตวานกัตรมุทรังอิวะข้พิณิยาจินใจยถุท้าวจันังชาตนากายมัชเชสันเตนโสมวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมัง ขลานิสัจจังวิหายามติสัจจกวทะทัเกตุงวาทาพิโรปิตามนางังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชลิตโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาวตุเตชยมังขาลานินันโทปนันทพภูชกขังวิพุถังมหิตทิงปุตเตนะเถระผูชกเคนะธรรมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาผวัตุเตชยมังขาลานิทุขะหาทิติผูชกเคนะสุทัศหัตถังพระมังวิสุทธิจุติมิตรที่ปกาพิธานังยานาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชัสสะผวตุเตชยมังคลานิเอตาผิพุทธชยมังคลาอัตคาถาโยวจโยาจโนทินาทิเนาสาระเตมตันทีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตะวานิโมขังสุขังอธิฆม,มายะนโรสปัญโยมหากาลุณิโกนาโทหิตายสัพพปนินังปุเรตาวาปารมีสภาปะโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิย,ยาโมเลสักญานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิตยายสุชยมังคะเล อภ a ราธิจตปัลังเกสีเสปถาวิปโขเคียพิเสเกสพระพุทธานังอาคับปตโตปโมุทติสุนักกตังสุมังคลังสุปปะพตังสุขติตังสุขโนสุโมหุโตจะสมุจดังพรหมจาริสุปทักกินังกายะกัมมังวจากกัมังปทักกินังปทักกินังมโนกัมมังปานิทีเตปทักกินาปทักกินานิกัตตวานะละพันตเตปทักกิเนพระวัตถุสัพพมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสะทาโสธีพระวันตุเต พระวัตถ anyway ุัพมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสภพทธรรมานุภาเวนัสธาโสธีพระวันตุเตพระวัตถุัพมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสภพสังฆานุภาเวนัสธาโสธีพระวันตุเตปฏิทานคาถาเยเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรม,มะตาธรรม,มะทาเนนะพระวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทวิหารมันเดเลเทราจ,จะมัชฌานาวกาจ,จะพิขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสากาขามาจะเทสานิขามาจะอิสาราสัปปานะูตาสุขิตาพระวันตุเตชะลาผู้ชายเยปิจะอันดสัมภาวาสังเสธาชาตาอัทโวปะปาติกา นิยานิกังธรรมวรางปฏิจจเตสพเพปิทุขัสกโรนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมธราจปุคลาสังโคโหตุสมโควะอัตถายะจ่าหิตายะจะาอัมเหระขันตุสัตธรโมสพเพปิธรรมจาริโนวุฒิิงสัมปาปุไนยามะธรรมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหตุสพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารัง ปเวทันโตกาเลเทโวปวัสตุวุธิภาวะวุธิภาวายาสัตตานาสัมมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตระชังมาตาปิตาจะอัตระชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังเ,เอวังมเอวังธรรมนะราชานโนปะชังรักขันตุสัพพา เทวตาอุโยชนะคาถาบททรงเทวดาทุกขปัตาจะนิทุกขพยาปตาเจนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกหนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสเพเทวานุมโมทันตุสัพพสัมปติสิธิยา คานังททันตุสัตธายสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุขัดฉันตุเทวตาคตาสุมังคละคาถาโหตุสัพังสุมังฆลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตารังโหตุสัพังสุมังฆลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธรรมานุภาเวนะโสตถีโนตุนิรันตรงโหตุสัพพังสุมังขลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพสังคานุภาเวนะโสตถีโนตุนิรันตรังสเพพุทธาพระปตาปัเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโซ สเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนรักขังพันธามิสภพโสสเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนรักขังพันธามิสภพโสสเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนรักขังพันธามิสภพโส สพเพุทธาภรลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสปพโสสพเพุทธาภรลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนาระขังพันธามิสปพโสสพเพุทธาภรลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสปพโส สพเพพุทธาพระลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนรัขังพันธามิสปโสสเพพุทธาพระลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนรักขังพันธามิสปโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ผลจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียนไหว้ครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศ จงสำเร็จ <ph> ศัก <t> ด uh ิ์สิทธิ์ทุกประการเทิุบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์ จเจริญจิตตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์จเจริญจิตตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงผลจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญานและเจริญด้วยจตุรพิษพรชัยทั้งสี่คืออายุวันณนะสุขะพละเทินขออนุมโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านด้วยครับ